นี่คือไอคอนสยามนะครับพี่น้องเป็นท่าเรือของไอคอนสยามเนาะที่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับเพิ่นกะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะพี่น้อง ด้านพูนก็เป็นมองชมวิวครับเห็นบ่เนาะครับย้อนแสงเนาะนี่ครับ ป้าด้านท่าเรือเนี่ยครับเต็มครับ โอ้โห ด้านท่าเรือนี่คนเยอะจริงๆวันนี้ เป็นชาวต่างชาติพี่น้องเบอร์นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เวลา 16:30 น.นะครับ แต่ด้านท่าเรือนี่เต็มนะครับ โอ้โหคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับเต็มครับอันนี้ก็เป็นชั้น2ครับของเรือธงฟ้าครับนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สับเพิงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับล่องเรือนะครับ จากหน้าห้างไอคอนสยามครับไปที่วัดอรุณครับไปที่เจิ้งหวังเมี่ยว ด้านท่าเรือที่คนเต็มครับนี่ครับพี่น้องเบอร์นะครับลายเพิงนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> นี่ครับเป็นชาวต่างชาติโอ้โหมาเป็นกลุ่มทัวร์ครับพี่น้องนะครับ เป็นกลุ่มทัวร์เนาะนะครับเต็มครับ ด้านเตอร์ก็เป็นเรือนำเที่ยวครับนี่ครับ คนหลายเนาะ ไอคอนสยามครับ สวยจริงๆ
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ N5 ผู้โดยสารช่องจากไป สำเพ็ง เยาวราช และ Italian Next Pier ราชวงศ์ N5 Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market ถังเหรินเจีย
งามเด้พี่น้องด้านนี้ก็เป็น River City ตอนกลางวันเนาะ ตอนช่วง 16:30 น.ครับ ด้านพ้นก็เป็นเรือนำเที่ยวครับ เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาครับค่าเรือ16 บาทนะครับ River City ด้านนี้ครับ ค่าเรือ30 บาทครับถือว่าคุ้มค่าครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเป็นหน้าฝนครับ งามเด้ครับภาพบรรยากาศนี่ครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องนะครับ มุมนี้สวยงามมากครับ ซับเพิงกับมุมนี้ครับ แต่วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะหน้าฝนครับ หน้าฝนท้องฟ้าก็มืดครึ้ม แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแห่งชีวิตครับ ช่างสวยงามเหลือเกินครับ ก็ขอเรียนเชิญเด้อถ้าเพื่อวางครับ ถ้าเพื่อมาเมืองไทยเนาะ ถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครครับขอเชิญเพื่อมาล่องเรือครับมาส้มความงามครับ ค่าเรือกับ30 บาทครับถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าถูกมากครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหวันนี้ลมแรงมากพี่น้องเอ้ย นะครับ งามเด้ครับภาพบรรยากาศตามลำน้ำเจ้าพระยาครับ ด้านนี้ก็เป็นเรือไฟฟ้าครับเป็นเรือติดแอร์ครับอันนี้ก็ค่าเรือ30 บาทนะครับ แต่เรือนี้ ไม่สามารถขึ้นชั้น2ได้ครับ เป็นเรือไฟฟ้าเรือติดแอร์ไปแล้วครับ ปลายทางก็ที่เอเชียทีคครับ สวยจริงๆ ด้านตรงข้ามก็เป็นเรือตรงฟ้ามาแล้วครับพี่น้องคนเต็มครับนะครับ ชั้น2นะครับ โอ้โหนี่ครับเต็มเรือนะครับ นี่ <laughs> บ๊ายบายชั้น2 <laughs> หน้าฝนเนาะตอนนี้น้ำก็เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แต่ตอนนี้เรือเดืองด่างครับ <laughs> ตอนนี้เรือโยกเยกครับเรือเดืองด่างเสียวเสียว
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
มันย้อนแสงนะพี่น้องมันย้อนแสงครับ
ราชวงศ์ ราชวงศ์
ด้านนี้เป็นราชวงศ์
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
ครับด้านนี้
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
เป็นท่าเรือ ราชวง ศ์
Please mind the gap between the boat and the pier.
มันถ่ายย้อนแสงเนาะ แต่มุมนี้พี่น้องนะครับ มุมนี้สวยงามมากครับมุมนี้ ฉากหลังกลายเป็นตึกสูงและฟ้าครับนี่ครับ โอ้โห งามเด้เนาะนี่ครับพี่น้องเอ้ย วันนี้กับเมฆมืดครึ้มครับท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือราชวงศ์ครับ ราชวงศ์เพียครับด้านนี้ครับ มองนี้เฮาก็สามารถไปเที่ยวต่อได้ที่ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชครับมองนี้ ที่ท่าเรือราชวงศ์นะครับ ถ้าใครจะไปที่ไชน่าทาวน์ก็ขอให้มาที่ท่าเรือราชวงศ์ครับ โอเคเรือออกแล้วครับ ไปต่อไปที่วัดอรุณกัน วันนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับไปที่วัดอรุณครับ ย้อนแสงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ถ่ายรูปย้อนแสงครับ ย้อนแสงเนาะ
ท่าเรือต่อไป ราชินี N7 ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชินี N7 Alight Pier 4 วัดโพธิ์ or Temple of Reclining Buddha มั่วหัวซื่อ ท่าเตียน Flower Market and MRT Blue Line สนามชัย Station.
ด้านตรงข้ามก็เป็นศาลเจ้าครับ เป็นศาลเจ้าแบบจีน แต่บอนัสชอบมุมนี้มากครับพี่น้องนี่ครับมุมนี้ครับโอ้โหนี่ครับงามเด้ครับ นี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆ โอ้โห สุดจะบรรยายครับพี่น้องนี่ครับคุ้มค่ามากครับค่าเลอ30 บาทนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นสะพานพระปกเกล้าครับ สวนลอยฟ้าครับด้านเทิงครับ ด้านนี้ก็สะพานพุทธครับ ด้านนี้ก็วัดประยูรครับ เอ๊พี่น้องมันย้อนแสงเนาะ ภาพในคลิปดูมืดๆนะครับ สะพานพุทธ เป็นสะพานเล็กสีเขียวครับ ด้านเทิงกะมีหนุ่มสาวทั้งคนไทยทั้ง ชาวต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ กับดอกไม้เนาะ นี่พี่น้องใกล้ถึงแล้วครับวัดอรุณด้านพูนครับ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here,
ต่อ ไปก็เป็นท่าเรือราชิน
please stand by at the exit.
ี
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
วันนี้เรือเยอะครับก็ต้องรอเขาเทียบท่าเนาะนี่ครับพี่น้องเรือเต็มครับทั้งเรือลากจูงสายเรือข้ามฟากครับ แล้วก็เรือนำเที่ยวครับ ด้านนี้เป็นท่าเรือราชินีครับ ก็สวยงามครับ เป็นท่าเรือที่สวยงามมากพี่น้องเบิร์นะครับ เพิ่นก็ออกแบบอย่างสวยงามเนาะ เบิ่งแล้วก็คล้ายหอยนะพี่น้อง รูปทรงคล้ายหอยเนาะนี่ครับท่าเรือราชินีนี่ครับ ท่าเรือราชินี นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆท่าเรือราชินีครับ แต่ด้านพูนคือวัดอรุณครับใกล้ถึงแล้วเนาะวัดอรุณ ตรงหน้าครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นวัดกัลยาครับ เป็นวัดกัลยา ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการบูรณะครับ เห็นบ่เนาะครับย้อนแสงเนาะ คลิปย้อนแสงครับ โอเคต่อไปก็เป็นวัดอรุณครับ เอ๊ะมันย้อนแสงครับพี่น้อง <laughs> ตอนเอาไปตัดต่อไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม
วัดอรุณ
ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Star W Alight here for the Temple of Dawn เจิ้งหวังเมี่ยว
โอ้โหวันนี้เรือเต็มครับพี่น้องเลยนะครับทั้งเรือห้ามฟ้าทั้งเรือลากจูงเนาะนี่ครับเรือคนสายครับเต็มครับ วันนี้เรือเยอะจริงๆวันนี้แต่ด้านนี้คือวัดอรุณ
วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ป้าพี่น้องเบนนะครับวันนี้เรือเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับตอนนี้ก็ล่อเข้าเทียบท่าเนาะด้านพุ่นก็เป็นเรือนำเที่ยวครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะมาเที่ยววัดอรุณครับ ตรงหน้าก็เป็นเรือไฟฟ้าครับ ด้านพุ่นก็เรือสองชั้นเรือธงฟ้าครับโอ้โหตอนนี้ก็รอเข้าเทียบท่าครับนี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องมือนะครับเรือเต็มครับ มาถึงเราครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สับเพิงเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็ รอ ขึ้นเรือพี่น้องหรือว่าลงเรือครับงงเนาะ <laughs> งงมากภาษาไทยครับ ต้องว่าขึ้นเรือเนาะหรือว่าขึ้นฝั่งครับ <laughs> นี่ครับ รอเข้าเทียบท่าเนาะ วัดอรุณยามเย็นตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:40 น.ครับ ด้านตรงข้ามผมก็เป็น ซอยประตูนกยูงครับพี่น้องนี่ครับ ตรงข้ามก็คือซอยประตูนกยูงนะครับมองนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กเนาะถ้าค่ำก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับเพิ่นก็จะมาชมวิวแล้วก็จะมาถ่ายรูปครับ แต่ตอนนี้เรือเข้าไม่ได้ครับ <laughs> เรือหลายพี่น้องเลยนะครับ เรือเต็มนะครับ นะครับป๊าดนอคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ อันนี้ก็เรือนำเที่ยวครับ <laughs> เป็นเรือเช่าหมอลำเนาะนี่ครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติครับ แต่ด้านนี้คือวัดอรุณครับแต่เข้าไม่ได้ครับ ตอนนี้เรือเข้าไม่ได้เลยครับ ตอนนี้เต็มชั้น2เนาะของเรือธงฟ้าปลายทางก็เอเชียทีคครับ ตอนนี้เรือของโบนัสนี้เข้าไม่ได้เลยครับ <laughs> รอคิวรอคิวพี่น้องรอคิวครับรอคิวเข้าเทียบท่าครับ นี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดอรุณครับพี่น้องเบิ่งนะครับอย่างล้นหลามครับนี่ครับ นี่คือแลนด์มาร์คสุดฮอตนะครับที่ชาวต่างชาติก็ต้องมาหม่องนี้ครับก็คือวัดอรุณครับวัดโพธิ์และก็วัดพระแก้วครับ ถ้าใครมาเมืองไทยเนาะ ก็ต้องมาวัดอรุณมาแต่งชุดไทยครับ ป้าพี่น้องเบิ่งนะครับด้านท่าเรือนะครับ ขอซูมนะครับ ป๊าดคนหลั่งไหลขึ้นเลอธงฟ้า ไปที่ไอคอนสยามเนาะปลายทางเอเชียทีคพี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ด้านในก็เต็มครับด้านในครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เนาะเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับ นี่คือวัดอรุณครับ